ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เนินทรายจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ ชื่อแบบ Official ของเขาก็คือเนินทรายงาม ตั้งใจจะมาที่นี่นะครับ เพราะว่าอยากมาเห็นเนินทรายในธรรมชาติสักครั้งหนึ่ง คือเนินทรายที่เกิดขึ้นเอง เป็นภูเขาย่อมๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เป็นการรังสรรค์จากธรรมชาติที่พิเศษมากๆ แล้วก็คิดว่ามันเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า ไม่ได้สำคัญอะไร แต่จริงๆแล้วอ่ะผมถือว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยนะครับ ที่เราควรจะช่วยกันดูแลช่วยกันศึกษาแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมครับมีเจ้าถิ่นมาด้วยอะคงแบบวันนี้ฉันไม่มีเพื่อนเลย ฝนตกขนาดนี้มี มีคนบ้าอยู่สองคนมาดู เฮ้ยแต่เฮ้ยเจ๋งอะเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะว่าแบบ เออมันสูงขนาดเนี้ย คือมันเป็น มันเป็นเนินอะเอาง่ายๆเป็นภูเขาย่อมๆที่เกิดจากทรายอะแล้วแบบพืชที่มันขึ้นตรงเนี้ย ดูดิ รากมันตื้นมากอะแต่แบบรากมันถี่ยิบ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 อะคือมันต้องใช้พลังงานในการหาสารอาหารเยอะมาก มันเป็นนักสู้นะ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคือผมผมไม่ว้าวกับทะเลอะผมว้าวกับไอ้ตรงเนินเนี้ยมากๆอะคือ คือเจ๋งอะเดชะบุญมากที่ไม่มีใครอยู่ดีๆไปทำลายมันทิ้ง เอารถมาไถนี่โกรธเลยอะเฮ้ยแต่มันเหมือนมันเลือกต้นไม้ที่จะขึ้นนะ มันมีไม่กี่ชนิดเองอะแล้วก็มีสนทะเลโผล่มันหง่อมหนึ่งไม่รู้มาทำไม มาได้ยังไง เนินทรายงามครับ เป็นเนินทรายขนาดใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นมาหลายล้านปีมาแล้วนะครับ เขาบอกว่ามันเริ่มมาจากการที่หาดทรายมันมีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็มีส่วนที่ทรายมันแห้งแล้วลมมันก็พัดพัดไอ้ทรายส่วนนั้นเนี่ยเข้ามาถมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนเกิดเป็นเนินทรายขนาดใหญ่นะครับ เป็นพื้นที่ที่มีความพิเศษ สังคมพืชของมันก็พิเศษ เป็นพืชที่สามารถที่จะทนความเค็มของทะเลได้ ทนความแล้ง ทนการที่แบบทรายตรงนั้นน่ะมีธาตุอาหารน้อยได้ เป็นสิ่งที่ที่แจ๋วอะแล้วผมรู้สึกแบบ เออ อดีตก่อนที่มนุษย์เราจะมาอาศัยอยู่ริมทะเลนะ พื้นที่มันคงเป็นแบบนี้